ผู้ใดมีอาการเจ็บคอล้ำคออักเสบหรือเป็นอาเบดานนั่นแหละอาการแบบนี้นะมักจะเกิดกับเด็กหน่อยหลายกว่าผู้ใดมีอาการแบบนี้นะหรือมีลูกมีร้านกำลังเป็นแบบนี้อยู่นะเอาสูตรนี้ไปเห็นเลยเดอ้อสูตรนี้เนี่ยแม่น้อจะใส่ขี้มินเดอ้อเอาโหลายดอกเอาประมาณสองงวเนี่พอ มาแล้วก็ขูดเอาตกเปือนเปืนทิ้งเลยเดี๋ยวเราเอามาตำ อันนี้เป็นน้ำพิ่งเดอ้อเติมลงไปสามบวงเดอ้อ หนึ่งว5ห้านาทีเธอตอนนี้ก็ครบห้านาทีแล้วเนาะเอาน้ำตัวนี้เลยกินน้ำตัวนี้ไปเลยกินตอนเศ้า บ้วงหนึง่งตอนแรงบ้วงหนึ่งเดอ้อกินก่อนกินเข้าเดอ้อเห็นไหมนามตัวนี้แหละเวลากืนขึ้นไปนะค่อยๆเกืนเดอ้อกืนนะมันละลายในคอเลย ใครที่เป็นอาบิดานนะเจ็บคอหรือลำคออักเสบคิดแบบนนี้เดอ้อ